ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ชุมชนชาวหลังอำเภอ และประสบนิกรชาวไทยทั้งหลาย ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคมนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี